บินซีบินแน่วะ่ะมันบินแน่ <laughs> ก็เป็นบดีห้ากิโลกว่าเออสบายสบายเปิดเปิดรตกลา้าราเคยเจอกันอ่ะเออดีไหมนาะสัดีค่เอาไปทำงานดิสวัสดีรับคุกคนสวัสดีสะอาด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 ดีนะสวัสดีจ้าไปเจอแฟนขับก่อน ครับผมอยู่นี่ขายไข่อ้ไหมไม่เช้ามายังไม่ตื่นเลยลุกมาทำไมคะแม่เอกเลยตื่นใหม่ตื่นใหมโม่ที่ จุดนั้นก็เป็นจุดชุมชนถามหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้มีแล้วก็บอกว่ามันจะเป็นว่ามนก็คนไม่มีซุปเปอร์เดือนหาเดือนก็จัดระเบียบแล้วก็สรุปว่าจะให้อยู่ประจำเขาบอกว่าเสาที่ขายดีกว่าอีกเขาก็อยากอยู่กันอีกคือจามล่างจะไมอยู่เหมือนกันแต่ที่หยุดเนี่ยแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละเขตการค้าขายไม่เหมือนกันบางพื้นที่เนี่ยบางอาทิตย์ไม่มีคนก็หยุดบางอาทิตย์แล้วก็รากแต่อย่างตรงนี้เขาบอกว่าบางอาทิตย์ก็ขายดีกว่าจานอีก ก็ไม่เป็นไรได้ค่ะแม่หนูค่ะขายก็ต้องมัดกับน้องชายเมื่อกครนี้เพราะ่ขี่มาใจใช่ไหมเพราะว่าเป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแม่หนูอ่ะเขาอายุมากแล้วทีนี้ว่ารถที่ตั้งอะไรไม่มีแล้วก็ไปขอเดี๋ยวไม่ต้องพาแม่ออกมาดีใช่ค่ะนั่นน่ะแม่ชายนั่นน่ะค่ะให้แม่เนาะให้แม่อยู่กับบ้านเออด้านน้าแม่เตรียมใเออแม่เออ แล้วก็อาจจะต้องหาที่เข้าไปจอดข้างในหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เก่กะลเป็นทางไปผ่านมาแล้วเป็นทานไปแล้วเพราะฉะนั้นแต่ผมก็้ักษาอยู่พี่ชายอย่าต้องพ่อพี่ชายค่ะก็เป็นห่วงเขาอยู่เกาอยู่ริมริมตรงหน้าร้านใช่เออตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยดูหน่อยก็ดูแล้วก็ทำเขาก็ลำบากว่าไม่ขายก็ไม่ได้แล้วเราทำทะเบียนทุกอย่านะทำทะเบียนสำคัญเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนมาเพิ่มนี่ประเด็นว่าพอมันขายดีก็จะมีคนมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มอย่างผมว่านโยบายเราไม่ต้องการให้คน ไม่มีที่ที่สุดอ่ะผมว่าต้องทำทะเบียนให้ชัดเลยว่ากี่กี่เจ้าและแต่ละเจ้าก็ต้องมีใบของเขาว่าอนาคุต้องมีทีมงานรถกับกลับและผมว่าอยาก่าถือรูปถ้ารูปมันไม่เประเบียบมันดีจริงแล้วผมว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อย่างหน้าทหารเรือเนี่ยมีกระแพงทหารเรืออยู่ออกแบบให้เป็นรูปเรืออยู่ตรงนี้แนวท่าเรือนี่ยวสเกับมอเกลกับแข่งกระแพงละับครับทงนี้มันเป็นระเบียบอย่างไรถ้ามันเสียวปากแน่โล่งขึ้นแลาวผมว่าแต่ละที่อาจจะ ป็นค่าจำเรียมเป็นค่าจำเรียนว่าเมื่อกี้เขาบอกเขาจ่ายไปอีกเดือนห้าร้อยลายเดือนละทานลายเดือนละลายปีไม่ใช่ลายปีไม่ปีเมื่อกี้ถามเขาแล้วผมถามเขาแล้วห่าเ้อยเดียวไม่รู้กัน่เอาเอาให้ชัดเอาให้ชัดว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าคืออย่างถ้าเกิดถามว่ามันดูมันไม่สะอาดเพราะว่าร่มมันดูไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าสามารถทำให้มันเป็นทว่าหาเอกชนเขาอาจจะช่วยสปอนเซอร์ได้คือของพวกนี้ของหลวงเงินหลวงมันทำยาก แต่ว่าถ้าเรามีคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะอย่างโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากให้เพราะางงาราออาจริงแล้วก็พนักงานโรงพยาบาลด้อยก็อาจจะถามว่าเออมาช่วยทำเอตาทำน้ำตลาดเป็นแนวได้ไหมแล้วแต่และฝ่ายถ้าดูส่วนกลางคงเขาไปยุ่งม,มากไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องพื้นที่นะครับผมว่า ต้องเอาให้เป็นต้นแบบแล้วให้จะให้โปรกงๆแล้วลงมาแล้ววันวันจันทร์นี่ออกหมดเลยไหมให้มีเลยนะดีอะแล้วมันใช่อะคืมวันจันทไหมจริงๆมันไม่อยากเลยนะแต่ว่าเก็บคือคนท่านนี้แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะอะไรเก็บมาเก็บคือเก็บค่าที่ว่าค่าขายค่เดี๋ยวพี่น้อยดูเรื่องราคาเนี่ยเก็บอีกราคาหนึ่งเลยอะไรจดูมาจ้าราคาหนูฝากท่าน้วยนะคะค่ะ แต่เรื่องการอยู่ประจำตรง้กดีครับเระมันจะเป็นได้อย่งคือถ้าอยู่ต้อง้านจรกินะมันไม่ได้อยู่เพื่ว่าแต่อยู่ถ้าอยู่ถ้ามัน้าของก่นอื่น่เปราเบือนเทานั้นนแต่ละทุ้ที่เปการเรื่องนี้เราอาจจะมร่วมในกาหออกแบรแบบเข้าะ่าะรูปแบบว่าอย่างสั่งงมาติดกระแพงเนี่ยอาจจะเป็นร่มที่ไปฝากกระแพ้รอวมีศาเป็นพเอาร่มไปเก็บกระแพแล้วต้องทเป็นรูปแ

ล้วก็มีการยกเลิกจุดประทานไ,ปไปนม่ใช่เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตน,นะคือว่าของคนที่มีรายได้น้อยนะแล้วก็ต้องมีแหล่งที่ซื้ออาหารราคาไม่แพงแล้วก็มีแหล่งที่ค้าขายที่พอทําให้เขาประทังชีวิตไปได้แล้วก็ลงมาตอนนี้ก็มีจุดที่กระพิจาอยู่31จุดนั่นะจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาเดินจริงแล้วเนี่ยเราก็ได้ผมก็มาไหนช้าแล้วนะผมโบก็เดินคุยกับคนที่เดินเจ้าของร้านค้าอะไร่งเงี้ย ผมว่า99%ก็เห็นด้วยว่าคุณจะมีอยู่เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตทั้งของคนซื้อและคนขายแต่ปัญหาคือว่าเรื่องความเป็นระเบียบการเดินของคนในคนที่ใช้ทางเดินเท้าอยู <S <S <ๆ>่แพรว่ารูปแบบก็เป็นอันนี้ก็เป็นตัวตัวอย่างนึงที่เราต้องมีการกําหนดพื้นที่ให้ชัดเจนอย่างข้อกาหนดเดิมคือถนนสี่เลนมีทางเดิน2เมตรใช่ไหมครับมีระยะของขับเล็กว้างเท่าไหร่เมตรหนึ่งเมตระหนึ่งเมตรอะไระ 1> 1เนะงี้ก็มีการตีเส้นชัดเจนบาทีลราถ้าเมาเดินวันนี้ ฝั่งที่ดีใช่ไหมก็ได้ก็มีสภาพที่ดีนะที่ดีก็จะมีฝั่งที่อยู่ร้านค้าที่อยากจะมีการลุกล้ําอยู่บ้างหรือว่าบางทีอาจจะเป็นอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่เอกชนว่ายังไม่ค่อยชัดว่าเขตเอกชนมันอยู่ชายคาหรืออยู่แนวพุทธบาทแต่ว่าก็ขอความร่วมมือฮะฮัลโหลที่คิดว่าผมคิดว่าจุดสาคัาคือให้คนเดินได้ไม่ลกลงลางแล้วต้องมีคณะกรรมการที่ดูแลไม่ใช่รายเขตด้วยต้องเป็นรายจุดเลย ในจุดนี้ก็ต้องมีคณะกรรมการที่ร่วมกันระหว่างร้านค้าคนขายคนที่เดินทางก็ถ้าไปไม่ได้หาคนที่เดินทางหรือว่าออฟฟิศจอยู่แถวนี้แหละมาเป็นร่วมกันเพื่อช่วยกันกำกับดูแลเขาต้องดูแลกันเองถ้าไม่ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ต้องยกเลิกเพราะถ้าเรดูแลกันเองไม่ได้สุดท้ายก็เรายกเลิกนั่นหมายว่านีคือกลวิธีอานหนึ่งที่ให้พลังของคนที่ดูแลก็คือการกระจายอำนาจให้แก่คนที่ดูแลกันเองถ้าจะให้เศรษฐกิจมาดูแลตลอดเนี่ยสุดท้ายมันไม่จบ พราเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตลอดแต่ให้พ่อค้าแม่ค้าช่วยดูแลก,กันเองเรื่องความสะอาดเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ตลอดคนไหนที่เหมือนกับอยู่ดีเข็นรถมาทําความลกลงรางร้านไหนทําสกปกให้จัดเตือนเองอย่างเงี้ยมันจะเป็นวิธีที่อยู่ได้ในระยะยาวเพราะว่าอันนี้คือการกระจายอำนาจลงงั้นธรุรกิจเองเนี่ยไม่ต้องมาไล่จับปรับเป็นภาระละให้ชุมชนเขาดูแลก,กันเองและรับผิดชอบร่วมกันถ้าทําให้ดีไม่ได้ก็ยกเลิกทั้งหมด อันนี้ก็คือพลังอันหนึ่งที่จะว่าจะให้เขาดูแลนั้นแนวคิดคือแต่ละเขตแต่ละจุดต้องมีกรรมการในพื้นที่มาดูแลถามว่าจะหยุดวันันจันทร์ไหมคือแนวคิดเนี่ยต้องมีหยุดเพราะว่าอะไรคืว่าให้ทำความสะอาดพื้นที่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือหลายจุดเนี่ยหยุดแล้วไม่ทำความสะอาดมันทำให้พ่อค้าแม่ค้ารู้สึกว่าหยุดไปก็ไม่มีประโยชน์นะนั้นต้องเอาจริงจังเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องรายละเอียดการหยุดว่าจะหยุดวันจันทร์หรือวันไหนเนี่ยแต่ละแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เดินไปทางหน้าโรงพยาบาลถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมหรือจะหยุดวันอาทิตย์ดีกว่าเขาบอกว่าวันจันทร์ดีแล้วเพราะวันอาทิตย์ขายดีมากเลยอันนีน้ก็แล้วแต่พื้นที่หรือเมื่อก่อนไปตลาดบางแคถามว่าหยุดวันจันทร์ดีไหมแมนะัคาม้าบอกไม่ดีเลยอยากหยุดวันพุธแทนเพราะว่าวันอาทิตย์ขายของดีมากต้องสต๊อกของแต่สต๊อกวันที่เหลือปุ๊บเนี่ยพอวันจันทร์หยุดปุ๊บของเน่าหมดเลยเราขายไม่ได้ทําให้เอาของมาณอาทิตย์น้อยลงก็เลยขายได้น้อยลง ว่า,าการหยุดเนี่ยต้องบอกว่ายังมีความจําเป็นอยู่ถึงแม้ว่าพี่น้องจะต้องซื้อของทุกวันทำอาหารกินทุกวันนะว่าเราต้องทำความสะอาดพื้นที่ถ้าเราไม่มีหยุดเลยยี่สิบทั้งทั้งสามวันถึงห้าวันเนี่ยสุดท้ายไม่มีการจับจองพื้นที่ระยะย,ยาวก็ไม่ได้มีการทำความสะอาดพื้นที่แต่้เรื่องก,การหยุดก็คงต้องแล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนหยุดแล้วก็ความถี่ร้วอถ้าถ้าเราจักรพันดูทีนะว่ามันจะเป็นไม่ต้องหยุดทุกอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์หน้ไยๆแต่ปัจจุบันนี้ต้องยืนเหมือนเดิมก่อนเปืนทุกอาทิตย์ แต่ถ้าดูแลกันได้ดีเาก็อาจล้างจริงจังเนี่ยอาจจะเหลือสองอาทิตย์ผลก็ได้แต่ต้องให้แต่ละพื้นที่พิสูจน์ตัวเองอะ่ะว่าสามารถดูแลพื้นที่ได้ดีแค่ไหนถ้าดูแลตัวเองนี่ดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามาตรการมันจะบรรเทาแล้วก็ช่วยดูเหลือกันเองเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนในพื้นที่ต้องช่วยดูแลกันเองนะครับมันก็เนี่ยทยอยไปก็ทำเห้เรียกเป็นตลาดครูก่อนพื้นที่ครูพื้นที่ต้นแบบที่กังวลอย่างหนึ่งก็คือเรื่องขับเรขงไอ้ตัวร่มที่มันยังดู ลกลุงลังนะเดี๋ยวอาจจะลองประสานเอกชนในพื้นที่อ่ะที่เขาอยากจะมีเสืตาเพื่อให้เขตก็ดูสวยนะถ้าเราจะเห็นอย่างอาลีเนี่ยธนาคารองศิงก็มาช่วยเป็นอนเซอร์ให้ก็ทําร่มที่เป็นแบบรูปแบบเดียวกันนะก็อาจจะหาอย่างนี้แหละถ้าเป็นรูปแบบเดียวกันได้มันจะช่วยการแดดกันฝนได้ดีมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแต่แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเช่นตรงนี้เราอาจจะไม่เอาร่มนาครองสิงมาลงหรอกเพราะมันอาจจะไม่เข้ากับพื้นที่แต่มาแล้วก็อาจจะเป็นรูปแบบ หรือว่าอย่างฝั่งโรงพยาบาลติดกำแพงเนี่ยอาจจะเป็นร่มที่ไปฝากําแพงไม่ต้องมีเสาเป็นครงเหลกเอาล่มไปเกี่ยวกําแพงแล้วก็ทำเป็นรูกจะเอยื่นไปได้ไหมนั้งแต่ละแบบเนี่ยต้องออกแบบไม่เหมือนกันทนะ่านคอรท่านทดลองท่านเศ,ศรษฐกิจแล้วสัมพันธ์คือเศรษฐกิจต้องโปร่งใสอ่ะจะเก็บเงินค่าอะไรจะต้องมีชัดเจนว่าเป็นค่าบำรุงค่าปราบับหรือค่าอะไรแล้วก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนและต้องไม่เลือกปฏิบัติคือมันต้องเท่าเทียมกันทุกเหตุเมื่อกี้ก็มีแม่ค้ามาร้องว่า ทำไมตรงนู้นเก็บเท่านี้ตรงนี้เก็บเท่านี้ไม่เป็นไรขึ้นผ่านมาอนาคตขอให้ทุกอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันตอบสังคมได้ว่าเก็บปทําอะไรแล้วเก็บแล้วถ้ามีส่วนหนึ่งกลับไปพัฒนาพราค้าไม่ค้าได้ก็ดีเช่นหมเรลก็มีค่าปรับใช่ไหมก็บอกค่าจิตวเป็นรางวัลนำจับแต่เราแบ่งส่วนหนึ่งมันเป็นกองทุนพัฒนาหับเล่ได้ไหมให้เขามีการ,รพัฒนาได้หรือไม่กําหนดจุดหับเล่ท่านเศรษฐกิจท,ทุกจุดควรจะม,มีกําหนดเลยว่าอย่างตลาดตรงนี้มีแันนกจะมกีกี่จุด มีถึงว่า115จุดทุกจุดมีตำแหน่งมีสัญญามีมีเหมือนกับม,มีสิทธินะ์น่ะและสิทธิ์นี้เขาอาจจะไปเข้าโรงงานจะนำเพื่อเอาเงินทุนมาพัฒนาได้ไหมต้องคิดก้าไปถึงว่าช่วยหาเงินทุนให้เขาด้วยเพราะเราอยากให้เขาพัฒนาตัวเองด้วยไม่อยากให้เขาอย,าอย,าอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรอกถูกไหมก็ให้เขาพัฒนาตัวเองพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นก็องมีหลายมิตินะที่บางเรื่องจะอยู่นอกเหนือของเราเดี๋ยวผมช่วยคิดเริ่มให้นะครับ ท่านาน,าน้นองน้อยมีอะไรไหมอันนี้คือหัวเรือใหญ่นะที่ทำงานหนักมาตลอดอยู่เบื้องหลังนะครับโอเคแต่าเส้นที่เราองฝัน้ีแต่ว่าฝงนี้ฝั่งที่สีตี่ตาาต้องตีนครับเพราะว่าเนี้ยคต้องดูไว้ดีแต่ว่าข่านนี้ผมขอความร่วมมือก่อนจะได้มีการลุกล้ำของตีเส้นให้ชัดว่าได้แค่ไหนแต่วอีกมาต้องผลักดันแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ว่ัเดี๋ยวไปดูรายละเอียดทีว่าต้องตีเส้นไหมแต่อย่างที่บอกบางีแนวพื้นที่มันมมมก็มันชัด เอ็นว่ายึดฝั่งขวาให้ดีก่อนตัง่งติดถนนตรงนี้ก็ต้องขัดดันให้แล้วก็คุณต้องให้เดินได้จะดอูะอะนะผมว่าปาัญหาเนี้่วนหนึ่งที่มันดูเดินยากก็เป็นเพราะว่าสภาพพื้นไม่เรียบด้วยสภาพพื้นมันขรุขระด้วยมันทาให้ถานการมันเลยดูแยแ่เป็นไม่ได้เราปรับปรุงฟุตบาาให้ดีขึ้นด้วยถ้าฟุตบ่าเรียบเนี่ยผมว่าความกว้างอาจจะดูอาจจะไม่ได้แบบมีปัญหามากผมว่าอันนี้มันเคยความกว้างแล้วก็ความขรุขระของฟุ้บ่าด้วยถ้าในอนาคตถ้าเคยมีรบปรับปรุงก็ต้องมาทําตรงนี้ด้ดวย เจอบางรายที่ทเขาเอ้ามีเสาจาราจรมาวางอยู่างงไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นจะช่วยกันช่วยกันช่วยกันคือถ้าเกิดเสาที่ไม่จำเป็นก็ต้องออกถ้าเ<ม>กิด<ม>เป็นเสาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมันก็ควรจะรื้อออกได้ถ้าจำเป็นก็นกนต้องชี้แจงกันน่ะเพราะฉะนั้นพื้ที่เรียพื้้ที่สาระถูกไหมเราให้ผ่อนผันให้อยู่ได้ก็เพื่อให้ช่วยเรื่องปากท้องซึ่งกันและกันน่ะนั้นมันจะมันไม่ใช่ที่ของแม่ค้านั้นมันต้องรักษาภาพที่มีอยู่จะมาอ้างว่ามีเสาเถอคือเสาเขาอยู่ก่อนแม่ค้า ก็ต <People> ้องรับสภาพให้ได้แล้วก็ต้องไม่ไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการเข้ามาลุกล้ำอันนี้ทางของเขตทางเทศบาลก็อาเอาทีแต่ว่าก็ย้ำเทศบาลก็โปร่งใสนะถ้ามีทุจริตนี่ผมไล่ออกแน่นอนนะสภาเขาบอเอาอด้วยเทศบาลก็อยู่ทั้งในเขตด้วยแต่ทางเทศบาลใหญ่ด้วยผมว่าต้องจริงแต่หน้าที่เราคือต้องดูแลประชาชนไม่ใช่ว่ามาปีตังประชาชนนะก็ขอให้เอาทีกจ้างเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีคนพูดเรื่องนี้เยอะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอดีตช่างมันอนาคตเราก้าวไปด้วยกันนะเพื่อกันทํา เมืองให้เมืองที่อยู่แล้วผมว่าพี่น้องประชาชนลําบากมากเรื่องที่กินที่อยู่เรื่องค่าใช้จ่ายที่มันแพงในทุกวันนะเราอย่าเป็นภาไลก็เพิ่มต้องบอกเลยว่าพนักงานเทศกิจทุกคน่โชคดีแล้วพี่ยังมีงานตอนนี้ถือว่ามีงานมีเงินเดือนมีสวัสดิการพี่น้องคนพ่อ้าแได้ค้าหาข้าวกินแต่ละวันบางทียังไม่มีเลยถ้าเราโชคดีแล้วอย่าไปเบียดเบียนเข้านะครับถ้าเบียดเบียนเข้าว่าสุดท้ายเราจะไม่มีงานทำตัวเราเองอาจจะอยู่ไม่ได้ครอบครัวเราจะลำบากกันี้ดังนั้นต้อง ต้องช่วยบอกเขาด้วยนะแต่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้พนักง,งานกทมทุกคนผมว่ากว่าจะเข้ามาได้มันต้องมีการสอบแข่งขันไม่ได้ไม่ได้เข้าง,ง่ายๆนะพนักง,งานกทมทุกคนผมเป็นคนเก่งคนระับก็ขอให้ปรับวิธีคิดปรับทำมากกได้ไม่ได้ปรับท่านปอแต่ว่าวันนี้ชื่นใจนะมีแต่คนโจมท่านปอไม่ได้เตียยด้วยว่าคนก็เดินไปเนี่ยผมมาก่อนปทมเพราะว่เดี๋ยวคือมามาก่อ,อนนัดอะไรเนี่ยมีแต่คนโจมว่าฟังฟังความคิดดีนะก็ขอบคุณแล้วก็ ผมออผมก็ได้กำลังใจด้วยเพราะเราเป็นจีมเดียวกันนะถ้าเขาตําหนิผมก็ต้องรับเพราะว่าผมถือว่าผมเป็นคนที่ต้องนาพวกเรานะก็ก็ดีครวันนี้ก็ได้ชื่นใจนะที่ได้ทําจดีแล้วก็ขอให้ทาต่อในยังงตอนนี้ค่ะเลขุดขากเลขแวที่เรายังรอจางกนรพัสนาร์ค่ะมวนมีโดนรวบทั่วทั่วแ้่วาประมาณที่สุดนะคะี่อยู่ผมนี่ามเจุดที่ว่ที่รอก็พสดอรกี่จุดเก้าเก้าเก้ารวมไปเลยเก้าจุดเก้าจุด แต่ไม่เดี๋นี้อันนี้กขาทำมาแล้วในการเริ่มหาพื้นที่แล้วที่จะทำให้พับเกอร์เซ็นเตอร์อันนี้ก็จรจารพื้นที่ใต้ดันด่วนพื้นที่ที่เป็นที่ว่าเอกชนอยู่ที่จะผักเข้าไปแต่เมื่อวานผมไปวิ่งแถวไอ้ถนนพญาไทนะที่เลนทนตีมาหน่อยก็มีพื้นที่ชนหลายที่เลยที่ก็ให้ขับเล่แข่งเอยไปตั้งข้างในแล้วก็เก็บตังค์แต่ว่าเขาเก็บไม่ไถูกนะเก็บสองสามร้อยบาทต่อวันแต่มันคุมไงถึงก็ขายนั้นได้มีคนมาซื้อสะดวกเพราะขายไม่ค้าบางส่วนก็ยาวเข้าไปอยู่ อาจจะหาพื้นที่ตรงนี้แหละที่เป็นเหมือนตามทางที่เอกชนสามารถแบงฟันได้และเก็บค่บาเช้จ่ายก็จะผลักดันมาสวนเข้าไปด้วยผมว่าทำไปหลายทางแนละ้วเดี๋ยวเมืองมันจะค่อยๆสวยขึ้นครับมาตรการของพทย์มาตรการอย่างไรกับการที่เขาจาในเรื่องว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังไรด้วยการผมว่ามาตรการคือใส่หน้านกากผมเองเก็ใส่หน้ากากตลอดแล้วจริงๆครับถึงตอนอวิ่งถอดเพาเราอยู่หา่างแต่ใบจุนชนเนี่ยใส่หน้านกากแล้ะผมว่าคุยกับคุณหมอหลายท่านโควิดเพิ่มขึ้นจริงนะตัวโเควิดเพิ่มจริงแนตะ่ว่า ปัญหาเนี่ยมันคือมันไม่ได้รุนแรงมากมันจะรุนแรงกับคน608ก็คืออายุ60โรคประจําตัวเจ็ดอยา่าแล้วก็ถี่มีพันซึ่งคนที่แข็งแรงเนี่ยจะเอาโรคไปติดคนกลุ่มนี้นั้นหลักการคือคนกลุ่มนี้ต้องใส่หน้ากากาเลยต้องไปฉีดวัคซีนบูสเตอร์เพื่อไม่ให้ป่วยหนักถพราปัญหาเราเนี่ยเรื่องเตียงเขียวเราเราไม่ยืนหาที่กังวลอย่างเดียวคือเตียงแดงเตียงแดงคือเตียงที่แบบอาการหนักแล้วซึ่งตอนนี้เอกชนเองก็อาจจะมีข้อจํากัดเพราะว่าเอกชนเขาคืนเตียงโควิดหมดละ เพราะว่าคนใช้บวกสีไปเยอะแล้วแต่ว่าตัวเลขยังไม่ได้ไป็นหัวแต่ว่าต้องกันใว้ก่อนไงถ้าหมาตรการเองก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปน,นะอยู่ในที่ขึ้นรถก็ควรจะใส่หน้าก,กากตลอดออล้างอลกอฮอล์ล้างเจลแล้วก็ถ้าป่วยปุ๊บแยกตัวเอายิงออกถ้าอยู่ในพื้นที่ชุมชนในอา่านทีเราจะทำไอ้คอมมิชชั่นสเตเดียสันที่แยกตัวให้จะได้ไม่ต้องเอาไปตสีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านนั่นก็ขอให้ระวังนะกลุ่มข0 8แสนและทุกคนถ้าไปฉีดรูเตอร์ไปฉีดนะตอนนี้ฉีดฟรี ถ้าไปอยากจะฉีดแบบวอล์กินไม่ต้องนัดก็ไปที่สานกิฬาไทยเวชได้ทุกวันมีทั้งโมเดิร์นน่ามีโอ้หมีทุกอย่างให้เลือกเลยหรือถ้าไม่สะดวกจะไปที่ศูนย์สาธุก็ไปนัดก่อนหรือถ้าวอล์กอินก็วันศุกร์วอล์กอินได้เลยไม่ไม่ต้องนัดก่อนท่านก็ขอให้ไปฉีดู o o s t e r กันนะผมฉีดแล้วก็ยังแข็งแรงเลยเนี่ยผมฉีดมาห้าเข็มแล้วก็ยังรอดมันอยู่ได้แเฮ้ยแต่ว่าก็จะอผมว่าฉีดคือตัวเลขเนี่ยบอกสามเข็มเนี่ยการได้เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะคือตัวเลขที่เขารายงานเมื่ ก็ไปฉีด pues no er huh? go. ุ justice, like ้เต์ก yeah. ันนะครับแล้วก็ก็ผมฉีดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนก็ฉีดก็ไปฉีดก่อนใส่หน้ากาอันนี้สำคัญนะครักาเรื่องการรงทาสยาวอย่างไรแบรเทแล้วก็ตัวเลขีสาสุดขมูย่างโนสนุผมว่าหยุดจก็ได้เป็นเรื่องที่ดีนะแลว่าโรงเรียนก็หยุดใช่ไหมคืออย่าง้วการแพร่มาจากโรงเรียนก็มีส่วนหนึ่งที่เป็ก็แล้วเราเราคงมีกิจกรรมในื้นที่เปิดเปิดโลกอ่ะก็ดนตรีในสวน ในห,หนังการแปงก,ก็ไปดูที่โลกนะก็เป็นจังหวะที่ดีนะอาจจะใช้จะไปเดินในท้องแอร์ก็ไปเดินในสวนในพื้นที่สีเขียวแล้วก็เอาสมาชิกครอบครัวไปนิกนิกกันอะไรยเงี้ยก็จ,จะเป็นวิธีอีกหนึ่งที่กระจายก็อาจจะช่วยที่หยุดพักแนละ้วหวังว่าโควิดจะลดลงก็ได้นะเพราะว่าคนมันคนกระจายออกจากพื้นที่หานาแน่นออฟฟิศหยุดทํางานโรงเรียนหยุดคนมาใช้พื้นที่ที่กว้างมากขึ้นแต่ว่ากรทมก็มอนิเตอร์ตลอดนะตนัวเลขครับโอเคนะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ